Man man แปลว่า อ่ะคำเดียวคำเดียว
เนี่ย
man man
แมนแมนก็เร็วค่ะสุดท้ายแล้วเร็ว
สู้สู้คำสุดท้ายแล้วสู้สู้
เร็วค่ะสุดท้ายแล้วเร็ว อ่ะมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแม่กดให้คำสุดท้ายคำสุดท้าย
คำสุดท้ายแล้วคำสุดท้าย
เอ๊ะเร็ว แมนแมนสะกดไง
อะไรนะ man แล้วก็ยังไงนะ man ไม่ใช่แวน man
แมนแมน สะกด
เออ
สะกด
สะกด สะกดอะไรเร็ว
M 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 M
M อะไร
โอเค
โอเค โอเค
จบตบมือค่ะตบมือ
โอเค โอเค bye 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 ตบมือแล้ว
ตบมือ ค่ะ
ตบมือแล้ว คิงเดี๋ยวจะโดน แค่เรื่องเนี้ยไม่อดทน เดี๋ยวจะโดน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะโดน
บ๊ายบายบ๊ายบาย